างไปกับเรย์แมคโดนัลล์และสามล้อคันเล็กหัวใจไทย เตรียมตัวของคุณให้พร้อม แล้วโดดขึ้นท้ายสามล้อไปด้วยกัน ใน TT Rider season 2 ทุกวันเสาร์ 15 นาฬิกาทางช่องวัน 31 เริ่ม 2 กรกฎาคมนี้
นี่นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปนะครับนอกจากช่องวัน31ของเรานะครับจะมีละครดีๆละครแซ่บๆแล้วเรายังมีรายการดีๆอีกด้วยครับ
ใช่ค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็ขอเอาใจคนที่ชอบเดินทางค่ะ ด้วยรายการ TT Rider Season 2 นะคะ ที่ใกล้จะออกอากาศให้ได้ชมกันแล้วค่ะ เทปแรกเนี่ยทางช่องวันวันเสาร์นี้แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็เลยขอเอาใจขึ้นไปอีก
ครับผม
โดยการไปดึงตัวนักเดินทางของรายการนี้อย่างพี่เรย์แมคโดนัลด์มาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เรย์
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับท่านผู้ชม
บ
นี่
ครับ สวัสดี
โอ้โห
โอ้โห
ครับเลครับ
นานๆทีเข้าเมืองไหมพี่
ใช่นานๆทีได้เข้ามา หลงทางอยู่นานเลยเข้ามายังไงเนี่ย
เพราะว่าใส่หมวกอย่างนี้ไง
ใช่เมื่อกี้เข้ามาเสร็จปุ๊บพี่ยามเขาก็ไล่ให้ไปจอดนู่นเลย ใช่ พอดีเอาบิ๊กไบค์มาครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่ บิ๊ก
อ
นึกว่าขับตุ๊กตุ๊กมา
ไบค์ ตุ๊กตุ๊กไม่กล้ามาขับในเมืองไม่ค่อยไหวครับเพราะว่ามันค่อนข้างร้อนนะ
ครับ อ๋อ
ใช่ก็เลย เดี๋ยวเก็บไว้ที่บ้านดีกว่าสำหรับน้องลำดวนน้องลำดวนนี่ตุ๊กตุ๊กของ
ค่ะน้องลำดวนชื่อน้องลำดวนน้องตุ๊กตุ๊กของพี่ทีนี้ก่อนที่
ใช่น้องลำดวน
เออ
จะไปพูดถึงน้องลำดวนหรือว่ารายการนี้ก่อนอื่นถามพี่เรก่อนเลย
ครับ
ครับผม
ทำไมถึงเป็นคนที่รักการเดินทางหรือหลงใหลการเดินทางขนาดนี้คะพี่
เหมือนพี่เป็นสัญลักษณ์ของนักท่องเที่ยวไปแล้วอะตอน
ถ้า
ใช่ backpacker อย่างเงี้ย
นี้
backpack ก็คือหลังๆก็อยากจะแบบคือลบภาพแบบ backpack เหมือนกันนะ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
backpack คือมันหนักอายุเรามากขึ้นแล้วนะ <laughs> คือจะแบกไปไหนมันหนัก คือตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าคนที่ลากๆที่มันมีล้อๆเนี่ย
อ่า
มันสบายกว่าเยอะ
โอ้โหทำไมล้อมันอยู่ไหนแล้วของผมว่าทำไมมันต้องใช้อันนี้อยู่เลย
เดี๋ยว
จะขึ้นบ่าไปทำไมอะ
หนูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหมายถึงว่า
อ๋อแบบ เดินทางรวมๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินทาง
เออ
ไม่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ใฝ่ฝันที่จะทำแล้วเราก็โชคดีที่เราได้ทำมันมาอยู่เรื่อยๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันก็ทำให้มันเป็นเหมือน ห้องเรียนห้องใหญ่ถ้าใช้คลีเช่หน่อยคือมันได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับหลายๆวัฒนธรรมที่เราได้ไปเจอและที่สำคัญเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเราเองด้วย
ฮะ ครับ
จากที่ไกลๆมองย้อนกลับมาแล้วก็ได้เรียนรู้ ถึงตัวเราเองด้วยระหว่างที่เราเดินทางกันไป
ครับ อ่า
ค่ะ
ใช่ ก็ชอบมันจะมีหลายที่ที่อยากจะไปอยากจะไปสัมผัสอยากจะไปเรียนรู้ก็ยังอยากจะเดินทางต่อไปแต่ช่วงนี้อาจจะพักแป๊บหนึ่งเพราะเพิ่งกลับมาจาก
ครับ ครับ
TT Rider 2 นะครับ
นี
อ๋อ
่
ซึ่งยังเป็นโลโก้ที่ยังไม่ final นะครับเราก็ยังแก้กันอยู่นะครับ
อ้าว
เทปที่จะ on วันเสาร์นี้นะครับก็เกือบจะส่งทางช่อง
อาจจะไม่ใช่โลโก้อาจจะไม่ใช่โลโก้นี้แล้วใช่ไหมคะ
สวยกว่านี้ครับ
อ๋
นี
แน่นอน่ที่สุดมันจะต้องมีมิติหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราแปะไว้ก่อน
อ อ่ะ อ่า
สองอันนี้นึกว่าหนังเรื่อง300หรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าพี่เลทำไมเนี่ยถามเลยนะ
อืม
ครับ
ทำไมการเดินทางของพี่โดยเฉพาะในรายการนี้เนี่ย TT Rider ทำไมถึงเลือกที่จะต้องเป็นรถตุ๊กตุ๊กคะ
ทำไมถึงจะต้องเป็นรถตุ๊กๆผมรู้สึกว่ามันเป็น สัญลักษณ์ของไทยแล้วก็
ครับ
มันเป็นรถที่ผมว่าคลาสสิกสวยงามแล้วว่าไม่ว่าไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันสร้างรอยยิ้ม
อ่า ครับ
ให้กับหลาย ๆคนคือชาวต่างชาติเนี่ยชอบ
อืม
อืม
แต่คือเราก็ชอบแต่หลายๆคนอาจจะหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นได้ขี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกว่าโอเคเนี่ยแหละเอาตุ๊กๆนี่แหละขับข้ามประเทศ
อืม
คือแน่นอนมันจะสร้างรอยยิ้ม ทุกคนเห็นก็นี่รถมาจากเมืองไทยข้างหลังก็เขียนว่า
เออ
อ่า
ไทยแลนด์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็คราวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิด รถตุ๊กๆเนี่ยสามล้อหัวใจไทยเนี่ยมันสามารถลุยได้ขนาดนี้
ฮะ เออ
อืม
โอเค ทุกคนถามว่ารถโมมาพิเศษทำนู่นนี่นั่นไหม
มันไหวจริงๆใช่ไหมพี่
เออนั่นน่ะสิ
คือเราทำแบบน้อยที่สุดเราบอกว่าคือขอออกจากโรงงานยังไงอย่างนั้น ถ้ามันพังก็ให้มันเกิดไปเราก็จะแก้ปัญหาระหว่างทางคือมันเป็น
ตรงนั้นอ่า
ความสนุกของการเดินทางแล้ว
แล้วมันเคยมีพังยังคะ
โอ้โหพังตลอดครับ แสดงว่ายังไม่ได้ดูซีซั่นหนึ่งนะซีซั่นหนึ่งวันแรกนี่พังยับแล้วครับ
เออ
พังยังไงบ้างพี่ตอนนั้นเราแบบแล้วเนี่ยอย่างเวลามันพังอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบโอ้โหมันเป็นอุปสรรคมากเลยในการถ่ายทำหรืออะไรเงี้ย
เออ
คือช่วงแรกๆมันก็สนุกครับเราก็แบบเดี๋ยวเราก็ค่อยแก้ไปนะเพียงที่หน่อย
ฮะ
แล้วก็ทีมงานที่ไปด้วยเนี่ย คือเราก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วเป็นช่างหมดเลย
ครับ
ใช่ แต่ว่าไม่ได้เป็นช่างเครื่องนะเป็นช่างภาพหมดเลย
แล้วเป็นช่างนะ ว้าว
แล้วไม่มีใครซ่อมเป็นเลย
คนละช่างแล้ว
แล้วทุกคนก็มองกันมันยังไงต่อเนี่ย
เออ
คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยดูซีซั่นแรกแล้วกำลังจะดูซีซั่น2เนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือ ไอ้ภาพที่เราพยายามปูมาว่าแบบเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย คือเราไม่รู้เรื่องจริงๆ
อ่า จริงๆนะฮะ
อืม
คือซีซั่น2นี้ก็เป็นมากขึ้นกว่าเดิมหน่อย แต่ว่าคือเราก็ได้เรียนรู้ ว่าไอ้เหล็กแต่ละชิ้นที่มันอยู่ตรงห้องเครื่องอะไร
ฮะ
มันคืออะไรบ้างไอ้พวก
โห
อ๋อ
สายๆเนี่ยเราก็ดึงเข้าดึงออกหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็บางทีมันก็ช่วยได้เอาแล็กซีนพันหรืออะไรเงี้ย
อืม
เพื่อให้มันไปข้างหน้าต่อได้
ครับ
แต่ก็โชคดีเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่ตุ๊กๆมันก็ค่อนข้าง basic แล้วก็
ค่ะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรไอ้ร้านซ่อมต่างๆนานาเขาก็
ครับ
สามารถช่วยซ่อมให้ได้
สามารถได้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่เราก็ได้เจอคนท้องถิ่นนู่นนี่นั่น
อ่า ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่นอกเหนือจากเรื่องของตุ๊กตุ๊กแล้วเนี่ยเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างที่เนี่ยมันต้องมีเรื่องของเอกสาร
เออ
เรื่องของการเตรียมตัว
โอ้โห
มีปัญหาอะไรไหมครับพี่ครับอ๋อ
คือพูดง่ายๆเหมือนต้องวางแผนเยอะไหมอ่ะ
เออ
เยอะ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 ครับเอกสารนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสนุกมาก
พี่ เครียด
โอ้โห
มีแบบว่าต้องโทรกลับไปที่บ้านว่าช่วยเอาพาสปอร์ตส่งให้ที่ชายแดนนี้หน่อยอะไรอย่าง
นะ
ใช่ใช่มันก็จะมีเหมือนกันคือแบบว่าถ้าเกิดซีซั่นแรกอะไรเงี้ยเราก็จะ
งี้
เหมือน <laughs> มันเป็นครั้งแรกอะนะที่เราเอารถข้ามแดนไปหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็จะมีเอกสารที่ต้องเตรียมมาประมาณเราก็นึกว่าเราเตรียมมาค่อนข้างโอเคแล้วแต่มันก็จะขาดนู่นนี่นั่นแต่มันก็เป็นการเรียนรู้ไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ต้อง
ครับ ครับ อืม
มีการวางแผนที่ค่อนข้างเยอะยิ่งเราไม่ได้ผ่านแค่ด่านเดียวประเทศเดียวเราผ่านหลายประเทศเหมือนกันแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีกฎกติกามารยาทที่แตกต่างกันออกไปแต่เรื่องเอกสารเนี่ย
ครับ สนุกใช่ไหมฮะ
คือไม่มันมีใบเดียวได้ไหม
โอ้ยดูจากหน้าแล้วเนี่ย
ใบเดียวทั่วได้ทั่วไอเที่ยวได้ทั่วโลกแบบอ่ะเอาไปพี่
อ่า
อยากมีอย่างนั้นใช่ไหม
นี่รถผม
อ่า
เชิญครับค้นก่อนเลย
อ่
เออ
ผมไม่ได้ขนอะไรมา
า อ่า
ที่ผมขนมาอยู่ข้างใต้
ฮะ
อะไรเปล่าบอกเลยไม่
ฮะ
spare part อะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีบ้าง
อ๋อ อ่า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 
อ่า
ใช่แต่ว่าบางด่านที่เราคิดว่าน่าจะง่าย
ครับ
ค่ะ
ดันยาก
อ้าวเห
บาง
อ๋อ
รอ
ด่านที่เราคิดว่าน่าจะยาก เตรียมตัวตื่นเต้นแล้ว
ค่ะ
ก็ง่ายซะงั้น
สังงั้นอันเนี้ย
ชีวิตไม่มีความพอดี
ยกตัวอย่างพี่เลอย่างสมมติว่าพี่เลวางแผนเอาไว้ว่าเนี่ยจะไปประเทศนี้แล้วแต่สมมติว่าไปถึงปั๊บเรามีแบบต้องเปลี่ยนกระทันหันไหมเออมันไม่ได้จริงๆ
ฮะ เออผิด
เปลี่ยน
อ่ะเปลี่ยนสถานที่ไปเลยอะไรเงี้ย
แผน
ผิดแผนอาจจะไม่ถึงกับเปลี่ยนประเทศอาจจะเปลี่ยน
ค่ะ
แขวง
อ่า
จังหวัดหรือว่ามณฑลที่เราจะไป
อ่า ค่ะ
ครับ
คือสมมติว่า คือเราวางไว้แล้วแหละว่าอันนี้เราจะไปแล้วก็มันมีเรื่องของการซ่อมถนนเรื่องเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ให้ถ่ายทำหรือ
อ
อ่
อะไรก็แล้วแต่
ืม
า
ว่าไอ้ที่เรา search มาที่เราคิดว่ามันใกล้
ครับ
เอาเข้าจริงแล้วเราโดนหลอกมันไกลมันนอกเส้นทางเกินไปมันก็ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายบางทีที่เราวางไว้ที่เราจะไปเนี่ยที่เราคิดว่ามันน่าจะดีที่สุด
อืม ฮะ ครับ
แต่ว่าพอมันถึง ช่วงที่เราต้องเปลี่ยนมันเหมือนพระเจ้าพาไปให้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า
อ่า
ใช่ผมว่านะ
ครับ
แล้วก็อะไรสวยๆอะไรงามๆระหว่างทางที่มันไม่ได้อยู่ในแมปไม่ได้อยู่ในแผนที่ไม่ได้อยู่ในไกด์บุ๊กไม่ได้อยู่ในบล็อก
อ่า
นั่นแหละคือเสน่ห์ผมว่า
อืมเนี่ยจริง
ใช่
ซึ่งพอฟังจากพี่เรเล่าให้เราฟังเนี่ยรู้สึกว่าทำเยอะมากเลย
ๆค่ะ
ครับ
เหนื่อยไหมฮะพี่
พี่เป็นอะไรบ้างก่อนดีกว่าอ่ะในรายการเนี้ยค่ะอันแน่นอนพี่เป็นนักเดินทางเป็นพิธีกร
อ่า พิธีกร
พิธีกร
แล้วพี่ทำอะไรอีกคะ
คือเอาเข้าจริงๆแล้วก็ช่วยๆทำกันหลายๆอย่างคือโอเค
ครับ
ค่ะ
พิธีกรโปรดิวเซอร์หรือว่าถ้าเกิด
produce ด้วยอ่า
อ่า
คือผมวางไว้คือทุกคนที่มาด้วยเนี่ยคือไม่ใช่บอกว่าอันนี้หน้าที่คุณแล้วก็คุณก็ทำ
ครับ
อืม
อย่างเดียว
ค่ะ
คุณมาอย่างนี้คุณต้องทำคือทุกคนต้องทำทุกอย่างได้
ช่วยกันทำ
โอ้โห
ใช่ต้องทำทุกอย่างใช่มันต้องอยู่ด้วยกันแบบ2
อ่า
เดือนกว่าเกือบ3 เดือนมันก็ต้องช่วยๆกัน
อืม
อ่
ทุก
ครับ
า
หน้าที่ทุกคนสามารถทำได้ ก็ถือว่าครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เคมีในตัวทีมมันสำคัญมากเพราะว่า
ครับ
มันไม่ใช่แค่ไปทำงานอย่างเดียวคือมันเป็น experience ครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
ที่ทีมงานเราจะจดจำไปตลอดแล้วมันก็ต้องทั้งสนุกด้วยแล้วก็ได้ชิ้นงานด้วยกลับมาเราจะได้แบบ
ครับ
ให้เราภาคภูมิใจกันนี้แล้วเราหวังว่า ไอ้ความรู้สึกที่เรา มันได้มาหรือเกิดระหว่างการเดินทางเนี่ย
ครับ
มันจะสะท้อนออกมาในเนื้อรายการแล้วก็คนดูจะรู้สึกว่าได้ซ้อนท้ายเราไปด้วยกัน
อ๋อ
เออ
คือไม่ว่าจะสวยงามสนุกตื่นเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่คือคนดูนั่งอยู่ข้างหลังอยู่ตลอด
ครับ
คือทำหลายอย่างขนาดเนี้ยพี่เหนื่อยไหมพี่
ก็เหนื่อยแต่ว่า แต่ก็
คุ้มค่าสนุก
มันดี ใช่คือมันจะเป็นอย่างนี้คือมันจะเหนื่อยช่วงแรก
เออ
ครับ
ค่ะ
คือมันจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วันเพื่อเข้าอยู่ในลูปของการเดินทาง
อ่า
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ย มันเริ่มไม่มีวันละ
ค่ะ
ฮะ
หมายถึงแบบวันนี้วันอะไรอ่ะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์คือเราไม่สนเลยทุกวันมันเหมือนกันเพราะมันต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ เพราะมันเหมือนกันหมดอ่า
ค่ะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่อยากกลับเราก็อยากจะไปเรื่อยๆ
ครับ
คือเราก็เข้าใจแล้วบางคนแบบโรดทริปไปแบบวางไว้7 วัน
ฮะ
แล้วไปเดือนหนึ่งบางคนวางไว้เดือนหนึ่งเนี่ย7 ปียังไม่กลับอะไรเงี้ย
ทำไมพี่ไม่ใส่เสื้อตาม4
เออ
วันอ่ะจะได้จำได้วันนี้วันจันทร์วันอังคาร พูด
เป็นไอเดีย
ผมว่าไม่น่าเสนอนะฮะอันนี้
ที่ดีมาก
จะได้จำได้ว่ามัน1 อาทิตย์ผ่านไปแล้ว
ใช่แต่คุยกับทีมงานตลอดเลยวันนี้วันอะไรอ่ะช่างมันเถอะพี่มันก็เหมือนกันแหละเนี่ยยังไม่เคยได้พักเลยอะไรเงี้ย
แต่
ค่ะ
ใช่
มีอันนึงผมสงสัยมากเพราะว่าเราเห็นพี่เรเนี่ยไปเที่ยวมาเยอะมาก
ครับผม
มีประเทศไหนหรือที่ไหนที่พี่รู้สึกว่า
อืม
ยังจะต้องไปให้ได้ เนี่ย
เออ
อยากจะไปให้ได้และยังไม่เคยไป
ยังจะต้อง โอ้เยอะเหมือนกันนะเยอะเยอะมากคือต้องเอาตุ๊กๆไปด้วยปะ
ตุ๊กๆด้วยฮะตุ๊กๆด้วยตามคอนเซปต์รายการ
เอาตุ๊ก ตามคอนเซ็ปต์รายการโอ้โหอันก็ยาวๆไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตาปึ๊บ
โอ้ยยาวแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> อัน
ผมกำลังคิดตาม Google Map อยู่นะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี้คงไกล มากจริง
ก็ทริปก็โหดก็คงจะเป็นแบบไปฝั่งนู่นพวก ยุโรปอะไรประมาณนั้น
ๆอ่
ครับ
ใช่
า
ถ้าเกิดเอาไปได้
อืม
แต่ว่าก็มันมีบางเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็อันตรายแต่เดี๋ยวอาจจะ เก็บไว้สัก 2-3 ปีก่อนนะเพราะว่าอาจจะต้องใช้เอกสารเยอะมาก <laughs> แล้วมันเป็นอะไรที่ผมชอบสุดๆนะท่านผู้ชมครับ
อ่ะพี่คะเหนื่อยมาขนาดนี้แล้วแล้วก็รายการกำลังจะ
ครับ อืม
on air แล้วนะคะในวันเสาร์นี้เนี่ยมีอะไรที่พี่คิดว่าอยากจะให้คนดูได้มาสัมผัสเต็มๆกับพี่เรในรายการนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ อือฮึ ก็อยากจะให้ลองกันดูนะครับก็ซีซั่น2เราก็ ตั้งใจทำกันมาก routing เนี่ยก็โอ้โห มันแบบสุดๆไม่น่าเชื่อว่า จะลุยผ่านมันไปได้ก็
ค่ะ
ครับ
แน่นอนนะครับเริ่มที่หน้าบ้านเริ่มที่กรุงเทพเริ่มเมืองไทยแล้วเราก็จะทะลุทะลวงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าจะไปจบที่ไหนเนี่ย
ครับ อืม
เรายังไม่บอกละกันต้องติดตามมันไปเรื่อยเพราะว่าเอาจริงๆมันก็มาเป็นแบบ
อ่า
seasonal ก็คือแค่17ตอนเท่านั้นแต่ก็อยากจะบอกว่าเอาเข้าจริงแล้ว
ครับ
มันเป็นจุดหมายหรือเปล่าที่สำคัญหรือว่า แก่นของมันหรือว่าความสำคัญคือสิ่งหรือว่าผู้คนที่เราได้เจอระหว่างทางนั่นแหละ
อืม
ครับ
ที่ทำให้การเดินทาง มันสมบูรณ์ขึ้น
อืม
ลองดูอันนี้เจอคนน่าสนใจค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ความสนุกความมันแล้วก็ความลุยก็ยังมีอยู่
อืม
ให้โอกาสรายการเล็กๆที่ชื่อ TT Rider สักครั้งนะครับ วันเสาร์บ่าย 3นะครับ
ครับ
กล้องซูมเลยคะ
ครับผม ครับซูมแล้วยัง
อ่ะวัน
มาแล้วครับมาแล้ว
ต่อพี่วันเสาร์อันนั้นเนี่ยซูมแล้ววันเสาร์วันอ่ะ
ใช่ ทุกวันเสาร์นะครับเริ่ม2 กรกฎาคมนี้นะครับ บ่าย 3ใช่ไหม
ครับบ่าย
บ่าย
ใช่ค่ะ
สามครับผม
3บ่าย 3นะครับให้โอกาสผมนิดนึง
โอเค
ค่ะทางช่องวัน31นะคะ
ครับผม ช่องวัน31ถูกต้องครับ
TT Rider Season 2นะคะ
ครับ
ครับผม
ช่วยพี่เลหน่อยนะคะ
ใช่ พิธีกรยังหล่อเหมือนเดิมฮะ
อันนี้
เออ
ใช่ เหมือนเดิมแล้วเหรอ
การเดินทางฝุ่นควันทำอะไรพี่เลไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้โหมันเยอะนี่ นี่อุตส่าห์ไม่ออกไปไหนแบบอาทิตย์กว่านะได้แค่นี้เดี๋ยวต้องไปขัดผิวซะหน่อย
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่เรย์แมคโดนัลด์นะคะคุณผู้ชมติดตาม
คุยต่อไหมจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามดูในรายการนะฮะ
ใช่เดี๋ยวไปเจอพี่เลต่อในรายการ TT Rider Season 2
ไอ้ผม10 นาทีแค่นี้เหรอ
ใช่สวัสดีเถอะเนาะพี่เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ผมแต่งหน้ายังนานกว่าไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบาย
ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาฟังเพลงเพราะๆนะครับจากพี่นัทศักดาธรครับ